โอกาสสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นทั้งในและต่างประเทศ กับกองทุนเปิด Eastspring Short Term Income Plus หรือ อี เอส เอส Plus ท่ามกลางสถานการณ์ดอกเบี้ยต่ำทั่วโลก ประกอบกับการลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากเหลือ หนึ่ง ล้านบาทต่อสถาบันการเงิน กองทุนเปิด Eastspring Short Term Income Plus หรือ อี เอส เอส Plus จึงเข้ามาตอบโจทย์ครบทางด้านผลตอบแทนและสภาพคล่อง ด้วยหลักการ Easy E Enhanced Yield มีโอกาสสร้างผลตอบแทน A Allocate Broad Based ลงทุนในตราสารหนี้ระดับ Investment Grade ทั้งในและต่างประเทศ S Strong Capabilities ทีมผู้จัดการกองทุนมีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ยาวนาน สามารถปรับพอร์ตเพื่อรองรับทิศทางดอกเบี้ย และเศรษฐกิจในสภาวะต่างๆ Y Your Daily Liquidity ขายวันนี้ได้รับเงินคืนในวันทำการถัดไปหรือ T บวกหนึ่ง หรือเป็นไปตามโครงการ ลงทุนแบบ Easy กับ อี เอส เอส Plus กองทุนเปิด Eastspring Short Term Income Plus หรือ อี เอส เอส Plus กระจายการลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ โดยมีสัดส่วนต่างประเทศไม่เกิน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลงทุนในสัดส่วนอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เพื่อลดความผันผวนของพอร์ตลงทุน นอกจากนี้ตัวอย่างตราสารหนี้ในพอร์ตยังมีอายุเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่ง ปี ส่วนอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ในประเทศอยู่ที่ระดับ A ลบขึ้นไป และต่างประเทศ Triple B ขึ้นไป กองทุนนี้ให้น้ำหนักกับสินทรัพย์สภาพคล่องในสัดส่วนสูง พร้อมบริหารด้วยความยืดหยุ่นเพื่อสร้างผลตอบแทน กองทุนนี้เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงกองทุนได้ตั้งแต่ระดับ สี่ ขึ้นไป และสามารถรับความเสี่ยงจากการลงทุนในต่างประเทศได้